อาจารย์มีอะไรที่นำเสนอครับเชิญ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า
อ๋อ นักศึกษาสาขาภาษาไทยครับก็มีการจัดโครงการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับงานวิจัยนะครับ แล้วก็ให้นักศึกษานำเสนอผลงานเกี่ยวกับการวิจัยต่างๆ
เช่นอะไรบ้างครับ
แล้วก็ นักศึกษาก็จะนำเสนอผลงานวิจัยด้านคติชนด้านภาษาศาสตร์นะครับแล้วก็ด้านอะไรนะ ด้านวรรณคดีนะครับเป็นต้นนะครับยกตัวอย่างเช่นด้านคติชนก็จะมีเราก็จะไปศึกษา
อันนี้ใช่ไหมอันไหนฮะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านวัฒนธรรมต่างๆนะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะในจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ ออกเป็นในงานรูปวิจัยขึ้นมาแล้วก็ออกนำเสนอผลงานต่างๆนะครับ นำผลงานต่างๆแล้วก็จะมี นะครับ
เป็นไงบ้างครับ
ตัวอย่างเช่นครับ ความเชื่อเกี่ยวกับ
มากับอาจารย์หน่อยข้างหลังอาจารย์หน่อยเร็วๆดู
เรื่องการที่พระเวทอะไรต่างๆนะครับ
เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
นักศึกษาก็นำเสนอผลงานของตัวเองครับ
ถ้าเป็นในส่วนของความเชื่อและพิธีกรรมนี่ก็คือเราจะศึกษาความเชื่อเกี่ยวกับพิธีกรรมการไหว้ผีปู่ตาของชาวบ้านทรายทองตำบลคำน้ำสร้างอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรซึ่งมีความแตกต่างอย่างไรนั้นก็คือใน1ปีนะคะชาวบ้านจะมีการไหว้ผีปู่ตาเนี่ยปีละ2ครั้งนะคะก็คือช่วงเดือน6นะคะ และก็ช่วงเดือน 12 นะคะซึ่งในการศึกษานี้พวกเรามีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการ ศึกษาความเชื่อและพิธีกรรมการไหว้ผีปู่ตาของชาวบ้านนะคะแล้วก็อิทธิพลของผีปู่ตานะคะที่มีต่อชาวบ้านบ้านทรายทองนะคะซึ่งหลังจากศึกษาแล้วเราก็ได้ทราบว่านะคะพิธีกรรมนี้นะคะช่วยให้คนในหมู่บ้านนั้นนะคะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและก็ให้มีความกลมเกลียวรักใคร่กันนะคะแล้วก็ พิธีกรรมนี้นะคะยังเกิดขึ้นในหมู่บ้านนะคะอย่างต่อเนื่องแล้วก็สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งในการจะทำวิจัยในรายวิชาการวิจัยทางภาษาไทยครับ ก็จะให้นักศึกษาทำเสนอผลงานต่างๆออกมาในรูปธรรมแล้วก็จะมีการ
ครับ
เขียนบทความนะครับเขียนบทความต่างๆจากงานวิจัยของนักศึกษานี้นะครับคิดว่า จะตีพิมพ์ในไม่ช้านี้นะครับ
เลยเมื่อกี้เห็นแวบๆเนี่ยใครเป็นเจ้าของอะไรนะโครงการไอ้สูตรขวัญกับหมอลำเมื่อกี้เนี่ยของใครเนี่ยหมอลำกรเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยใครเป็นเจ้าของโครงการเนี่ย มีไม่อยู่ใช่ไหม แล้วอันนี้ล่ะไปสีสุขวัญนี่ล่ะ โอ้มันพอสูตรมาพู
ค่ะสำหรับพิธีกรรมการบายศรีสู่ขวัญนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวกับความเชื่อนะคะ ที่เหนือธรรมชาตินะคะ ก็คือจะเป็นการแปลผ่านพิธีการบายศรีสู่ขวัญนะคะ ซึ่งจะมี การเป็นการรับขวัญนะคะ เพื่อให้ชีวิตนะคะมี ที่ดีขึ้นนะคะ เป็นการเสริมสร้างบารมีนะคะ ก็จะมีก็คือโบราณนะคะ เขาเชื่อว่าขวัญนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตและไม่มีตัวตนนะคะ คล้ายๆกับจิตวิญญาณนะคะ ที่แฝงอยู่ในตัวคนนะคะ ถ้า มีสิ่งทำให้ขวัญ ไม่มีนะคะ ก็จะมีการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้ขวัญกลับคืนมานะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ
อ่ะกดให้หน่อยอืม กดด้วยอืมใช่ไหมแล้วคนนี้พูดอะไรบ้างสิ
ค่ะสำหรับด้านสำนวนภาษาที่ปรากฏในคำบายศรีสู่ขวัญนะคะ ก็จะเป็นประเภทคำคล้องจองประเภทไล่ค่ะ
อืม
ซึ่งมีวิธีการแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอง ร้อยกลองประเภทไล่นี่นะคะ
อืม
จะมีความคล้องจองในด้าน
อืมอืม
เสียงสัมผัส เสียงพยัญชนะ และเสียงวรรณยุกต์ค่ะ ซึ่ง ก็ทำให้เป็นคำบายศรีสู่ขวัญที่มีความคล้องจองนะคะ
อืม
แล้วก็มีความไพเราะในด้านเสียงพยัญชนะ แล้วก็สระค่ะ แล้วก็ชาวบ้านก็มีความเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญนี้นะคะ
อ๋อ
ก็จะทำให้ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
อืม แล้ว เป็นไงบ้างการไปหาข้อมูลเขาให้ข้อมูลดีไหมชาวบ้าน
ให้ข้อมูลดีค่ะ
ให้ข้อมูล
ค่ะ
อาจารย์ไม่ได้สรุปอีกสักหนึ่งนาทีอ่ะน้องๆอยู่ข้างหลังอาจารย์มีอะไรสรุปโครงการนี้พิเศษอ่ะ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นผลงานของนักศึกษา
เออ อืม
สาขาวิชาภาษาไทยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
ของนักศึกษาชั้นปีที่
อืม
4 นะครับ
อืม
ซึ่ง ก็อยู่ในรายวิชาการวิจัยทางภาษาไทยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นผลงานของนักศึกษาแล้วก็ผลงานต่างๆเหล่านี้ ก็ได้ข้อมูลจาก ชุมชนได้ข้อมูลจากชาวบ้านต่างๆนะครับ ซึ่งนักศึกษาก็ได้รวบรวมข้อมูลคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ลงสู่ชุมชนได้ด้วยนะครับ ในการบริการพัฒนาสังคม ประเทศชาติของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับ
อาจารย์อะไรฮะชื่ออาจารย์
ชาญยุทธสอนจันทร์ครับ
ครับน้องอะไรฮะ
กวางทองภักดีโชติค่ะ
น้องอะไรคะ
ทัชริยาบุญเกื้อค่ะ
น้องอะไรคะ
พิมพาคำแสนค่ะ
พรนิพาบุญสอนค่ะ
น้องอะไรคะ
ภัทราวดีก้านอินค่ะ อัมพาจันทมูลค่ะ
แล้วอีกคนหนึ่งถือกล้องเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ น้องอะไรคะ
ยาอัญชลาสารพลค่ะ
ดูแลโครงการอะไรนี่
ค่ะ
อยู่ทำวิจัยเรื่องอะไร
อยู่ ภาษาชนเผ่าภูไทยค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะอะไรนะทำอะไรนะ
ชนเผ่าภูไทยค่ะ
พูดไทยพูดไทยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอ้แต่สนใจใช่ไหมโอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ